เพื่อฟังเขาอธิบาย
ที่พี่อ้อไปเที่ยวที่ราชบุรีก็ไปพักที่คุ้มดำเนินรีสอร์ทนะคะ ซึ่งก็เป็นรีสอร์ทที่ใหญ่แล้วก็มีอาณาบริเวณกว้างมากๆเลย เขาก็จะมีกิจกรรมให้กับแขกที่ไปพักได้ผ่อนคลาย มีรถไฟฟ้าให้ขับเล่นนะคะ ครั้งนี้เราก็ไปเที่ยวที่ราชบุรีกัน แล้วก็ไปพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ ซึ่งเขาก็มีกิจกรรมนะคะ ก็จะมีรถไฟฟ้าให้บริการ เราก็ไปขับเล่นได้ ก็สามารถที่จะขับได้ฟรีเลยค่ะ อยากจะขับนานเท่าไหร่ก็ไม่ว่านะคะ พี่อ้อก็ไปขับอยู่นานเลยล่ะค่ะ <laughs> สูงวัยแต่ใจยังสู้นะคะ ก็มีความสนุกดีนะ เพลิดเพลินค่ะ ได้ชื่นชมกับบรรยากาศ แล้วก็ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลย หรือใครอยากจะเดินเล่น อยากจะวิ่ง อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะ
สนุกดีค่ะ นี่รถไฟฟ้านะคะ <laughs> นั่งรถไฟฟ้ากัน
โอ้น้ำหนักร้อยกว่าโลนะเนี่ย
<laughs> เท่าไหร่ล่ะ เธอเท่าไหร่ ฉันหกสิบ
เนาะ ฉันหกสิบแปด
<laughs> เธอหกสิบแปดเหรอ
อ่า
อะไรอ่ะ
ทำไม
ไม่น่าเชื่อ
ฉันหกสิบแปดนะ
หนืด
หนืดมาก
สงสารไฟฟ้าเลย
สงสารไฟฟ้า ไฟฟ้าบอกเออไม่ไหวละ <laughs>
พี่ป๊อปนี่สี่สิบป่ะเนี่ยน้ำหนัก
ประมาณสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
แขกที่มาพักก็สามารถที่จะ
นี่แหละ
ทำกิจกรรมต่างๆได้เลยนะคะ
สี่เก้า
สระว่ายน้ำก็มีค่ะ ใครชอบที่จะเล่นน้ำก็ไปที่สระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ชอบที่จะมาทำกิจกรรมแบบนี้มากกว่าค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาเล่นรถไฟฟ้ากันนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวราชบุรี พี่อ้อก็แนะนำเลยนะคะ
ฟ้า
คุ้มดำเนินรีสอร์ท สะดวกสบายน่าพักมากๆเลยค่ะ